ปัญหาโดรนก็คือปัญหาแบต แบตนี่คือตัวแปรที่ ที่สำคัญ เป็นตัวต้นทุนที่สำคัญมากแต่ตัวนี้ทำมาใหม่ แบตมันเหลือเราเติมแต่น้ำถังมันแค่สิบของเจ้าอื่นอาจจะยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ มันก็ไปพร้อมกันสุดท้ายก็ต้องกลับมาเปลี่ยนแบตสุดท้ายมันอยู่ที่แบตแบตได้ห้าไร่ตัวนี้ตัวสิบลิตรแบตเราบินเมื่อกี้ลองแล้วมันได้สิบ สิบเนี่ยได้แน่นอน แต่สิ่งที่เราเติมคือน้ำต้นทุนคือแบต สิบไร่ แต่ต้นทุนน้ำเนี่ย มันถูกเพราะเราไม่ได้ซื้อ เราแค่ ไปเติมมัน แต่ถ้าแบตเนี่ยเราต้องไปชาร์จมันไอตัวนี้ไฟที่ผมผมคิดแค่นั้นเองสามก้อนผมได้สามสิบไร่ ขั้นต่ำนะครับผมได้แล้วสามสิบไร่เช้าหนึ่งเนี่ย ถ้าผมฉีดวันละสามสิบไร่ สิบวันผมก็ได้สามร้อยแต่ที่ผมมีแค่สองร้อย ผมฉีดแบบไม่จำเป็นต้องฉีดทุกวันก็คือจบนี้ผมเว้นอีกห้าวันเจ็ดวันหรือสิบห้าวันผมก็วนมาฉีดทำซ้ำก็ถ้าสองร้อยไร่ สองร้อยไร่ ก็หารสาม ใช่ไหมครับสามเจ็ดก็ฉีดอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็สุดท้ายมันก็จะวนรอบกลับมาถ้าคุณมีเวลาคุณฉีด ฉีดทุกวันแต่วันละสามสิบไร่หรือยี่สิบไร่ มันแล้วแต่วันวันไหนตื่นสายหน่อยก็อาจจะได้น้อยหน่อย แต่โดยเฉลี่ยนะถ้าตัวเนี้ยสามสิบไร่ได้แน่นอนแบบสามก้อน อันนี้ผมการันตี เครื่องปั่นไฟตัวเนี้ยถามว่าผมมีไหมผมมีแต่ ในส่วนตัวผมเนี่ยผมชาร์จจากบ้านเนี่ยเสร็จจาก เช้าเสร็จปุ๊บกลับบ้านอาบน้ำทานข้าว แล้วก็ชาร์จแบตลูกแรก หลังจากนั้นก็ทำงานไป พอไฟเตือนสีเขียวเราก็มาเปลี่ยนแบตที่สองแล้วก็ชาร์จลูกที่สาม แล้วก็เตรียมเอาขึ้นรถไว้เช้าเราก็มาแต่เช้า ทุกอย่างทำซ้ำแบบนี้ ก็คือไม่ต้องเอาเครื่องปั่นไฟไป ที่ผมซื้อโดรนเนี่ยผมซื้อมาฉีดปุ๋ยน้ำฉีดฮอร์โมนซึ่ง ระยะที่ ควรฉีดฮอร์โมนแล้วได้ผลดีที่สุดมันก็ไม่เกินสิบโมงเช้า เช้ามืด ถึงสิบโมงเช้าเพราะหลังจากนั้นปุ๊บปากใบพืชมันก็จะปิด เพราะมันจะลดการคายน้ำ ถึงคุณฉีดไปเหมือนกับว่า ถ้าครัวมันปิดแล้วเนี่ยยังไงมันก็ไม่มีการสร้างอาหาร มันก็ต้องรออีกวันหนึ่งซึ่งมันจะเปิดก็คือต้องรออุณหภูมิต่ำลงแดดอ่อน คุณจะฉีดได้อีกทีก็คือ หลังสี่โมงเย็น แต่ผมไม่มีเวลา เพราะถ้าฉีดตอนเย็นปุ๊บมันจะมืดไปเรื่อย แล้วมันจะไม่สะดวกในการเก็บของเก็บเครื่องมือ พอมันมืดอาจจะมีอุปสรรคโน่นนี่นั่นมันจะปัญหาหยุมหยิมสุดท้ายผมเน้นเป็นตอนเช้า แต่ไม่เกินสิบโมง เพราะฉะนั้นถ้าใครบอกว่าไปฉีดรับจ้างฉีดฮอร์โมนบินได้ถึงเที่ยงเนี่ย อันนั้นคนฉีดได้ตังค์ครับ แต่คนจ้างอาจจะได้ผลประสิทธิภาพน้อยลง อันนี้อันนี้เราไม่ว่ากัน แต่ส่วนตัวผมผมมีเวลาฉีดแค่ไม่เกิน ผมทำงานไม่เกินไม่เกินเก้าโมงมันมีเรื่องแรงลมด้วยนะครับ พอลมปุ๊บมันก็ปลิวนะครับ พอปลิวปุ๊บมันก็ไม่ลงสู่ใบอ้อยเรา นะครับแล้วก็ปากใบมันก็เริ่มปิด มันเป็นทฤษฎีอยู่แล้วฉีดฮอร์โมนฉีดปุ๋ยทางใบอ่ะมันก็เปลืองแบตมันต้านไงครับ คุณฉีดตามลมมันจะไปเร็ว พอตัวเครื่องย้อนมาเนี่ยมันก็จะต้านเพราะฉะนั้นโฟน้ำมันก็จะไม่นิ่ง อีตอนไปตามลมมันก็จะเหมือนกับพายเรือตามน้ำอ่ะ อีตอนทวนมันก็จะช้าลงเพราะฉะนั้น ค่าความเข้มข้นของตัวยาเนี่ยมันก็จะไม่ไม่ไม่เท่ากัน อันนี้ผมว่ายังไงมันก็มีผลคุณทำงานได้แค่นั้นแหละ แต่ถ้าจะฝืนทำไปก็คือเก็บงานเหลือนิดๆหน่อยๆแต่ก็อย่าลืมว่าประสิทธิภาพคุณภาพมันก็จะ ต่ำลงคุณต้องเอาว่างานจบ แต่จบแบบไม่ค่อย ไม่เนียน มันก็เลือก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 เอาครับเราไม่ว่ากันนะครับสำหรับตัวตัวใหม่นะครับ ตัวสิบลิตร อย่างที่เราบอกนะครับเทสแล้ววันนี้ สิบไร่ต่อก้อนได้แน่นอนเพราะฉะนั้น ถ้าทำระดับ มันอยู่ที่ว่าวันหนึ่งคุณจะให้เวลาในการฉีดกี่วันอ่ากี่กี่ชั่วโมงถ้าคุณเริ่มต้นทำไร่อ้อยเนี่ยจะกี่ไร่ก็ช่างนะครับ ถ้ามีเวลาให้เขาทุกเช้าเช้าละสามชั่วโมง ไม่เกินเก้าโมงเช้าเนี่ยคุณเก็บของกลับบ้านเลย ยังไงก็ไม่ต่ำกว่าสามสิบไร่ พื้นที่คุณมากขึ้นคุณก็ต้องทำทุกวัน แค่นั้นเองครับ พื้นที่คุณน้อยคุณก็เสร็จเร็วอาจจะเว้นไปสี่ห้าวันแล้วมันนับนับหนึ่งใหม่ ทุกสามสิบสามสิบสามสิบคูณไปเรื่อยมันจะเป็นกี่ไร่ก็ช่างจะทำกี่รอบก็ช่างนะครับจะมีพื้นที่สองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยพันถ้าพันเนี่ยคุณต้องเพิ่มการทำงาน หรือบางครั้งอาจจะต้องเพิ่มโดรนอีกตัวหนึ่ง แบ่งเป็นสองทีม นะครับแต่ไปด้วยกันเครื่องปั่นไฟอาจจะมีตัวหนึ่งก็ได้นะครับตัวชาร์จอาจจะมีสองเครื่อง นี่สุดท้ายสองเครื่องคุณก็ทำงานฉีดฮอร์โมนได้ไม่เกิน เก้าโมง ถ้าคุณจะฝืนฉีด ก็เป็นพวกยาฆ่าโอเค ยาฆ่าประสิทธิภาพก็ต่ำลงอีก นะครับมันจะเหมาะอยู่ในแค่การฉีดฮอร์โมนฉีดพ่นปุ๋ยน้ำทางใบมันจะมี rate อยู่แค่นี้เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่เวลากับการจัดการ ไร่อ้อยมีมากมีน้อยไม่เกี่ยวครับอยู่ที่การจัดการเวลา มีน้อยไม่จัดการมันก็ไม่ได้ทำงานมีมากจัดการไม่ทันก็ทำไม่ทัน มันอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนครับอันนี้การวางแผนครับ ขอให้จริงๆเลยให้ให้มองว่า ถ้าถ้าคุณจะซื้อโดรนสักตัวหนึ่งนะครับ เอาให้มันเหมาะสมกับตัวเอง ซื้อมาแล้วบริหารจัดการได้นี่คือสำคัญที่สุด ซื้อมาแล้วเอามาใช้งาน ซื้อมาแล้วเอามาบิน จะรับจ้างหรือทำของตัวเองหรือทำของตัวเองแล้วเข้าไปรับจ้างมันก็จะเป็นรายได้ นี่คือผมในส่วนตัวผมผม ผมคิดแค่ว่าของ Gen Y เนี่ยมันจะมาตอบโจทย์สำหรับใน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 ส่วนตัวผม
ใจของชาวเกษตรต้อง KASET GEN-Y นวัตกรรมฝีมือไทย ขวัญใจพืชพันธุ์ทางใบ ต้องใช้คู่โตคู่โดนคู่ใจ ใช้โดรนพ่นลดแรงงานและใช้คู่โตเพิ่มผลกำไร พืชพันธุ์สวยงามดังใจเกษตรยุคใหม่ยิ่งใช้ยิ่งรวยพืชพันธุ์สวยงามดังใจเกษตรยุคใหม่ ยิ่งใช้ยิ่งรวย